Da da dee da. Ah, welcome to the Cafe on Earth.
สนับสนุนโดยติ่มซำเจดดราก้อน เดลี่ thai
Da da dee da.
สวัสดีครับได้เวลามาเชื่อมโลกกันเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับนี่คือช่วงเวลาของ Cafe on Earth ครับวันนี้เมนูที่จะพาไปเชื่อมโลกกันครับต้องบอกว่าเป็นเมนูที่เชื่อมยุคเชื่อมสมัยและปัจจุบันนะครับเชื่อมโลกทำให้คนทั่วทั้งโลกหันมาสนใจอาหารไทยอีกหนึ่งครั้งที่ผ่านมาหลายๆคนพูดถึงส้มตำต้มยำกุ้งและณปัจจุบันนี้นะครับเมนูนี้เป็นเมนูที่ขึ้นอันดับหนึ่งครับที่ชาวต่างชาติเขาโหวตหรือว่าลงคะแนนแล้วครับว่าเป็นเมนูโปรดที่เขาชื่นชอบมากสุดและก็เป็นเมนูที่คงเสน่ห์ครับบอกเล่าเรื่องราวมาตั้งแต่กาเพชมเครื่องคาวหวานโอ้สมัยเด็กๆได้เรียนกันเลยเป็นคำบรรยายพรรณนากับเมนูนี้ได้อย่างละเอียดถี่ถ้วนนั่นคือแกงมัสมั่นครับ ยั่วน้ำลายกันขนาดนี้แล้วนะครับผมก่อนที่จะไปดูรายละเอียดของเมนูครับไปดูประวัติกันก่อนครับมีมาอย่างยาวนานแน่นอนถ้าเป็นบ้านเราสมัยรัตนโกสินทร์ระบุไว้ชัดเจนในบทพระราชนิพนธ์รัชกาลที่2กาเพชมเครื่องคาวหวานแต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าแกงแบบนี้นั่นคือแกงมัสมั่นเนี่ยนะครับเอ๊ะมันก็คล้ายๆกับแกงกะหรี่มันมีอิทธิพลมาจากฝั่งอินเดียหรือว่าจากไหนกันแน่งั้นไปทำความรู้จักกันแบบลึกเลยแล้วก็ถี่ถ้วนมากขึ้นใน On Story ครับ
Welcome to the Cafe on Earth.
แกงมัสมั่นตำรับดั้งเดิมนะครับเป็นของชาวอินเดียต้นตำรับแห่งเครื่องเทศครับนิยมใช้เนื้อวัวในการปรุงแล้วก็ใส่เครื่องเทศอย่างเต็มที่แกงมัสมั่นของชาวอินเดียจึงมีรสชาติเผ็ดร้อนบวกกับความหวานเค็มและก็มันแต่พอชาวอินเดียนะครับได้ย้ายไปอยู่ตามเมืองต่างๆก็นำแกงมัสมั่นเข้าไปยังประเทศนั้นด้วยแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนสูตรให้ถูกกับลิ้นของคนในประเทศนั้นๆซึ่งในประเทศไทยนะครับมัสมั่นมีมาตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชถือได้ว่าเป็นเมนูแห่งการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทางอาหารระหว่างไทยกับเปอร์เซียรวมถึงเข้ามาอยู่ในทำเนียบอาหารไทยตั้งแต่รัชกาลที่ 2 หรือประมาณ 230 กว่าปีมาแล้วแกงมัสมั่นตำรับชาวไทยนั้นได้รับอิทธิพลมาจากอาหารมาลายูมีหลายสูตรให้เลือกรับประทานและก็มีวิธีการทำที่แตกต่างกันครับมัสมั่นแบบชาวมุสลิมทางภาคใต้ก็คือใช้ผงเครื่องแกงที่ตำเตรียมไว้มีส่วนผสมคือลูกผักชียี่หร่าพริกป่นอินเดียและก็พริกไทยป่นแล้วค่อยเอาไปผัดกับน้ำมันที่เจียวหัวหอมไว้โดยแกงมัสมั่นนี้ถ้าเป็นชาวไทยมุสลิมจะเรียกว่า ซาลามัน ซึ่งจะมีรสเค็มและก็มันเป็นหลักครับสำหรับมัสมั่นแบบมารายูหรือว่าชวาเขาจะใส่กานพลูหรือว่าอบเชย รวมถึงหอมแดงลงไปผัดกับน้ำมันจนหอม เติมพริกป่นอินเดีย ลูกผักชีป่น ยี่หร่าป่น และพริกไทยป่นลงไปผัดให้เข้ากัน นอกจากนั้นก็ยังใส่มะพร้าวคั่วผงขมิ้น ดอกไม้จีนและหน่อไม้จีนด้วยครับสำหรับแกงมัสมั่นของชาวไทยภาคกลางครับจะเป็นพริกแกงที่ผ่านรสเครื่องแกงและก็เครื่องเทศลงแล้ว จะปรุงรสชาติใหม่ให้มี 3 รสหลักๆนั่นคือเปรี้ยวเค็มและก็หวาน แกงมัสมั่นเป็นแกงที่ใส่เครื่องเทศมากที่สุดครับโดยเฉพาะยี่หร่าจึงทำให้มีกลิ่นหอมฟุ้งจนเป็นเอกลักษณ์ความยากของการทำแกงมัสมั่นก็คือการกะสัดส่วนของเครื่องปรุงให้มีความเหมาะสมและก็ลงตัว ซึ่งต้องอาศัยการลิ้มรสและประสบการณ์ของคนทำเป็นหลัก ส่วนเนื้อสัตว์นะครับที่นำมาปรุงก็มีหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นไก่หมูวัวหรือว่าแพะ รวมถึงรสชาติที่ลงตัวครับและความเข้มข้นของกะทิที่เคี่ยวจนงวด น้ำพริกที่แทรกจนเข้าเนื้อ มันเทศชิ้นพอดีคำ แล้วก็ถ้าเป็นมัสมั่น original จริงๆ ต้องมีถั่วลิสงคั่วสุกใส่ลงไปด้วย ถึงแม้ว่าอินเดียจะเป็นต้นตำรับของแกงมัสมั่นนะครับ แต่พอมาเป็นมัสมั่นในแบบของไทย ก็ถือเป็นอีกหนึ่งเมนูครับที่ผ่านการหล่อหลอมทางวัฒนธรรม แล้วก็กลายเป็นเมนูที่มีรสชาติกลมกล่อม จนถึงขนาดเว็บไซต์ CNN Go นะครับได้จัดให้แกงมัสมั่นเป็น1ใน 50 เมนูอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก แล้วก็มีการลงคะแนนเสียงทาง Facebook และปรากฏว่าแกงมัสมั่นจากประเทศไทยได้รับเลือกให้เป็นอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกมาแล้วครับ ทำความรู้จักกันแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็รวมถึงภูมิใจกับแกงมัสมั่นแล้ว เดี๋ยวช่วงหน้าพาเข้าครัวกันครับ มีหนึ่งเมนูของแกงมัสมั่นมั่นใจว่าต้องไม่เคยรับประทานที่ไหนมาก่อน กุ้งแม่น้ำตัวใหญ่ๆครับ เนื้อแน่นๆ แล้วก็มันที่หัวเยอะมาก เขาจะมาทำเป็นแกงมัสมั่นในยุค 2016 เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมากับ On Kitchen ครับ
Welcome to the Cafe on Earth. Welcome to the Cafe on Earth.
สนับสนุนโดยนมข้นหวานและนมข้นจืดพาเลส ทำความรู้จักกับเมนูแกงมัสมั่นไปแล้วเรียบร้อยนะครับ งั้นเดี๋ยวเตรียมเข้าครัวกันดีกว่า ช่วงนี้ on Kitchen ครับ พามาร้านริมน้ำร้านหนึ่งบรรยากาศดีดีนะครับ นอกจากบรรยากาศดีรสชาติอาหารเขาก็เด็ดด้วย แล้ววันนี้มีแกงมัสมั่นรับรองว่าคุณผู้ชมต้องไม่เคยชิมที่ไหนมาก่อนแน่นอน แกงมัสมั่นกุ้งแม่น้ำที่บ้านชิดกรุงครับ
Welcome to the Cafe on Earth.
เรียกว่าเป็นครัวที่สวยมากบรรยากาศก็ดีมากแดดร่มลมตกควรจะมานั่งรับลมที่นี่เลยใช่ไหมครับพี่ใหญ่
ใช่เลยครับ
บ้านชิดกรุง
บ้านชิดกรุงกุ้งเผาค่ะ
ทำไมต้องเรียกว่าบ้านชิดกรุงอ่ะ
ก็เราอยู่ใกล้กรุงเทพเราอยากให้มีความรู้สึกว่าไม่ได้ไกลจากในกรุงเทพเลยนะคะ ก็มาถึงเราละ
จริงๆแล้วเนี่ยที่นี่เขามีเด็ดหลายอย่างแต่ว่าวันนี้จะโชว์มัสมั่น
ใช่ค่ะ
แล้วที่เกริ่นไว้กับคุณผู้ชมครับบอกว่าเป็นมัสมั่นที่คุณผู้ชมไม่น่าจะเคยกินที่ไหนเพราะเป็นมัสมั่นกุ้งแม่น้ำ
ใช่พระเอกของที่บ้านชิดกรุงเนี่ยก็คือกุ้งแม่น้ำอยู่แล้ว
ครับ จับไม่ถูกเลยตัวมันใหญ่มากดูดิดูเทียบกับตัวดิ
นี่ขนาดแค่2ตัวโลของเรานะคะ เรามี4ตัวโล3ตัว2ตัวโล แล้วก็ยังมี
ชอบชื่อพี่เขากุ้งนักเลงนี้กุ้งนักเลงโตมีแล้วแต่ว่าในส่วนของมัสมั่น
กุ้งนักเลงโต ค่ะ
มีส่วนประกอบอะไรบ้างครับ
อันดับแรกเลยของครัวไทยเนี่ยนะคะก็จะมีพริกแห้ง มีตะไคร้ซอยนะคะมีกระเทียม
ครับ
มีหอมแดง
ครับ
มีข่าอ่อนเป็นแว่นนะคะหั่นแล้วก็มีเกลือป่น
ครับ
แล้วก็กะปิที่เผาไฟ ทั้งหมดก็มาตำรวมกัน พอตำมาจนละเอียดแล้วนะคะ ก็จะต้องนำไปผัดก็จะได้มาเป็นอย่างนี้ เครื่องมัสมั่นที่โขลก
ดูไกลๆเหมือนน้ำพริกเผาอ๋อกลิ่นมันออกเลยอะชัดเจน
ใช่ มีเครื่องเทศ มีอะไรอยู่ในนั้นอีก ก็จะต้องมีโป๊ยกั๊ก มี
อ๋อนี่ไงวางอยู่นะ
ใบกะวานไทยโบราณโบราณ
สูตรแบบไทยโบราณดั้งเดิมจริงๆนะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราเริ่มเลยดีกว่าไหมครับใส่อะไรก่อนบอกได้เลยนะครับ
ใช่ ค่ะ อันดับแรกเราต้องเปิดไฟอ่อนๆเท่านั้นนะคะขอน้ำมันค่ะ
ครับ
เรามีน้ำมันที่ผัดจากเครื่องแกงเราไปละเดี๋ยวมันจะเยอะเกินไป
อ๋อโอเค กุ้งเผาที่นี่เวลามันจะมาเสิร์ฟเป็นไงครับเสิร์ฟเป็นแบบ
โอ้ เป็นกิโลเลยค่ะ4ตัวโล3ตัวโล2ตัวโล แล้วมีถึงตัวละ 7-8 ขีดอะ
เกือบโล
เกือบกิโลเลยโหลูกค้าชอบมาก
แล้วก็มีน้ำจิ้มสูตรเด็ดมา
สูตรเด็ดทำใหม่ทุกวันฮะ
เห็นบอกว่าถ้าชอบกินเนื้อมีผัดเผ็ดเนื้อใบยี่หร่า
ปลา ผัดเผ็ดเนื้อใบยี่หร่าก็ล้ำมาก ลูกค้าชอบมาทุกโต๊ะต้องสั่งเราจะใส่ซีมอนนิดหน่อยนะคะ
ใส่ขนาดไหนอะ
แล้วก็โป๊ยกั๊กด้วยค่ะใบกระวานพอสมควรนะคะ
เอาอะไรอีก แล้วดูดิใช้ไฟอ่อนมาก
แล้วก็อันนี้เป็นลูกกระวานค่ะ นี่ก็หัวใจที่จะอยู่ในเครื่องเทศของแกงมัสมั่นนะคะ
เห็นบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่ใหญ่คิดเมนูนี้พิเศษให้กับ Cafe on Earth เลย
คิดให้ใหม่เลย เพราะว่าเนื่องจากเข้ากระแสด้วยนะคะ ที่แบบรายการทันสมัยมาก
<laughs> กระแสอะไรครับกระแสอะไรครับตะกี้แอบคุยนอกรอบบอกโอ้พี่ใหญ่ทำการบ้านมาดีมาก
กระแสว่า ใช่ ทำกันบ้านเลยค่ะเพราะว่ารู้เลยว่าทาง
กระแสว่า
Cafe on Earth อยากเสนออะไร
ครับ
เพราะว่าทันสมัยจริงๆ เพราะว่าจากการค้นคว้าเรื่องอาหารนะคะของ CNN ได้ข่าวออกข่าวมาแล้วบอกว่ามัสมั่นเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง
ใช
ของเมนู่อาหารไทยที่นิยมกันทั่วโลกเลยตอนนี้
ถูกต้องได้รับการโหวตแซงต้มยำกุ้งส้มตำอะไรไปแล้วเรียบร้อย
นะคะ แซงต้มยำกุ้งไปแล้วอ่าฮะใช่
เมนูนี้แหละมัสมั่น
ใช่ พอเสร็จแล้วพอเครื่องเทศหอมแล้วเนี่ยเราจะใส่อันนี้ละค่ะ
อ๋อไอตัวที่
เครื่องแกงเราละ
ไว้เป็นผู้ช่วยได้นะครับพี่ใหญ่บอกได้เลยว่าอยากให้ทำนู่นทำนี่
ได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะต้องการกะทิแล้วค่ะ
ต้องเลือกไหมว่าต้องเป็นหัวกะทิหางกะทิ
หัวกะทิก่อนในตอนแรกค่อยๆเสียไปนะคะ
อ๋อก็ต้องข้นๆ
เราก็จะเริ่มใส่
อะไรต่อครับ
ผงเครื่องเทศ แต่ที่ขาดไม่ได้คืออะไร ยี่หร่ารสร้อนแรง เราก็จะใส่ผงข้าวเจือไม่ต้องเยอะ คนนี้เราจะขอกะทิเยอะละ
พอเดือดได้ที่นิดนึงแล้วไงต่อครับ
ใช่ค่ะ พอเดือดได้ที่ปุ๊บคราวนี้เราเอาเริ่มเอามันเทศมันฝรั่งแล้วค่ะ
มัน ใส่หมดเลยไหมครับ
มาใส่หมดเลยค่ะเราก็ต้อง
หอมใหญ่ด้วยไหมครับ
ใส่เลย
ปึ๊บ
ถั่วลิสงใส่มาเลยค่ะ ระหว่างนี้เราสามารถจะปรุงรสเลยได้นะ
ได้ครับปรุงรส
ค่ะเราจะเริ่มจากน้ำตาลปี๊บเลยค่ะมา
น้ำตาลปี๊บน้ำปลา น้ำมะขาม
แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะเราก็เคี่ยวไปเคี่ยวไปจนมันฝรั่งเนี่ยเขาสุก
แต่พี่ใหญ่บอกว่าใส่น้ำตาลปี๊บอย่างเดียวไม่พอต้องใส่น้ำตาลทรายเข้าไปนี่ครับวันนี้เลยเอามาฝากพี่ใหญ่ด้วยน้ำตาลทรายธรรมชาติ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
100% KBS 2X ครับเป็นแบบ Double Sweet ปกติใส่แค่ไหนใส่ครึ่งเดียวพอเลยหวานธรรมชาติปลอดภัย
จัง
100% ใส่แค่ไหนครับ
เอามาครึ่งช้อนค่ะ
ครึ่งช้อนนี่คือลดสัดส่วนแล้วใช่ไหม
ลดสัดส่วนแล้วค่ะเพราะว่าอันนี้เขาหวานพิเศษไงฮะ
โอเค ถูกต้องซึ่งแบบนี้ที่เอามาฝากพี่ใหญ่ครับใช้ได้ทั้งร้อนเย็นด้วยนะนอกจากเมนูร้อนเมนูเย็นก็ได้คาวก็ได้หวานก็ได้ครับและที่สำคัญมาจากธรรมชาติ 100% แบบนี้ก็เลยปลอดภัยสบายใจหายห่วงรอเขาเดือดไปครับเราก็ไปแอบแตะเมนูอื่นดีกว่าถ้าอยากกินน้ำ
ค่ะ นี่เลยต้มยำปลาทูมะดันเพราะว่าที่เนี่ยใช้ใบมะดันสดแล้วก็พริกขี้หนูสวนกินแล้วแบบโอ้โหจี๊ดจ๊าดมากเลยฮะ
เดินผ่านมาเห็นปลาช่อนอันนึงอ่ะ
อ๋อปลาช่อนลุยสวนยายแมนสมุนไพรเราจะแบบข้นมากเลยเพราะว่าเราเอาไปบดทานกับปลากรอบๆแล้วตามด้วยเม็ดม่วงแล้วก็เครื่องเทศนี่เคี้ยวได้หมดไงฮะใช่
แล้วก็ยังมีสายบัวด้วยหากินไม่ง่ายแล้ว
อ๋อผัดสายบัวที่นี่ไฮไลท์นะฮะเพราะว่าเรามีมันกุ้งเยอะผัดสายบัวที่นี่เขาก็จะใส่มันกุ้งด้วยมันก็เลยจะอร่อยล้ำขึ้นมากว่าอีกชั้นหนึ่งเลยอะฮะ
แล้วก็ยังมี
ห่อหมกทะเลกระทะร้อนเพราะว่าที่นี่ก็จะเอาแบบเครื่องเคาโบราณของห่อหมกมาครบถ้วนเลยแต่เราเพิ่มการใส่วุ้นเส้นแล้วก็อาหารทะเลเข้าไปนะคะ
ครับผมได้ที่ยังครับ
โอ้โหหอมแล้วไหมน้องเอิร์ธ
โอเคแล้วไงต่อครับ
ครับ คราวนี้เนี่ยกุ้งใหญ่ที่เราโชว์กันไปตอนแรกพี่เอาไปสะดุ้งไฟเป็นตัวนี้ไงที่กุ้งแม่น้ำของเรา
สะดุ้งไฟไงวิธีการมันคืออะไรไปทอดเหรอ
ก็คือแกะเขานะคะเพราะฉะนั้นในเนี้ยมันยังเยิ้มอยู่เลย
อือหือ
นะคะมันของกุ้งนี่เดี๋ยวเวลาไปคลุกเคล้ากับอันนี้แล้วเวลาเรามาตักทานที่จานเนี่ยมันจะทะลักออกมาเลยแล้วก็ไปผสมกับเครื่องของ มัสมั่นนะคะตอนนี้ทุกอย่างเราได้ที่หมดแล้วมันฝรั่งก็สุกกำลังดีนะคะเราก็เอากุ้งแม่น้ำเนี่ยใส่ลงไปเลยเอาเขาเนี่ยมาคลุกเคล้า
ครับผม ครับ โอ้ my god และอยากมากินทั้งกุ้งเผาเมนูต่างๆน้ำพริกโจรอย่างนี้หรือว่ามัสมั่นกุ้ง
ใช่ค่ะ
ต้องมายังไงครับ
ขึ้นทางด่วนแจ้งวัฒนะค่ะแล้วก็มาออกด่านบางพูนเห็นหน้าโรงพยาบาลเซนต์คาร์ลอสปุ๊บเนี่ยเลี้ยวขวาพอข้ามแม่น้ำปทุมมาปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาเจอแยกสันติสุขเราเลี้ยวขวาไปทางสามโคกขับมาสักไม่ถึง10 นาทีก็ถึงร้านแล้วเจอสามแยกปุ๊บเลี้ยวขวาเข้ามาประมาณ100
เจอสามแยกเนาะ
เมตรก็จอดรถตรงตรวจคนเข้าเมืองได้เลยค่ะ
ครับผมนะครับ
เรามี Facebook ของบ้านชิดกรุงด้วย
ครับ ครับ
เข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็เมนูหรือโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยจะมีลงรายละเอียดไว้เยอะเลยเปิด 11 โมงนะคะถึงครัวปิด2
อ๋อ ไปบ้าง
ทุ่ม
ครับ
แล้วก็เปิดทุกวันแล้วก็กลางวันก็ไม่เบรกถ้ามาก็มาบอก ได้เลยที่แคชเชียร์ว่ามาจากรายการแคปมานิดนึงว่าได้เป็นแฟนรายการจริงๆแล้วก็มารับส่วนลด
ครับ
10% เลย
ขอบพระคุณแทนเลยครับผมนะครับรวมถึงแฟนเพจของ
<laughs> ยินดี ยินดี
Cafe on Earth ครับเราก็เช็คอินไว้ให้แล้วเรียบร้อยครับผมขอบพระคุณพี่ใหญ่มากคร
ค่ะ ขอบคุณมากเลยัค่ะยินดี
บ
Welcome to the Cafe on Earth. Welcome to the Cafe on Earth.
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์น้ำตาล KBS 2X ผลิตภัณฑ์ล้างจานไลปอน F สูตรอนามัย เข้าครัวกันแล้วเรียบร้อยนะครับอันนั้นเป็นมัสมั่นอีกหนึ่งสไตล์ครับเอากุ้งแม่น้ำมาทำนะครับแต่ว่ามาเริ่ม on tour กันครับ2ร้านก็เด็ดไม่แพ้กันครับ1ร้านเป็นอาหารไทยแบบ original ดั้งเดิมเลยนะครับโทนร้านเขาเป็นฟ้าทั้งหมดหมายถึงว่าเรื่องราวของเมนูเพราะชื่อร้านเขาก็บอกแล้วว่าครามส่วนอีกหนึ่งร้านเอามัสมั่นครับมาประยุกต์แล้วก็พาบินไปอิตาลีครับนั่นคือเอามาเป็นพวกพาสต้าแล้วก็เป็นมัสมั่นด้วยอ่ะพร้อมแล้วเริ่มตระเวน on tour กันครับ
Welcome to the Cafe on Earth.
และหนุ่มหล่อเจ้าของร้านครามครับนั่นคือน้องแจนนั่นเองสวัสดีครับทำไมถึงชื่อคราม
สวัสดีครับ ครามนะครับไม่ใช่สีแต่คือความรู้สึก
อ่าฮะ
เราอยากให้ลูกค้าที่มาที่ร้านแล้วรู้สึกว่าร้านเป็นร้านผ่อนคลายเหมือนมาบ้านเพื่อนหรือมาบ้านญาติ
นะครับแล้วถ้าเป็นแบบลายเซ็นของครามจะต้องอาหารออกแนวไหน
ครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ถ้าเผื่อมาหลาย ๆ ท่านคิดว่าร้านเราเป็นอาหารใต้ เพราะว่าลูกค้าจะนิยมสั่งใบเหลียงผัดไข่แกงคั่วปูใบชะพู
อ่า อ่า
ซึ่งมันสะท้อนถึงความเป็นใต้ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเราก็ไม่ได้เจาะจงทางใต้ ถ้าเป็น signature เหมือนจะเป็น
เหมือนอย่างวันนี้หนึ่งเมนูที่เชื่อมโลกแล้วก็ให้เรามาเจอน้องแจนที่ครามนี้ก็คือมัสมั่น
แต่ของที่ร้านจะเป็นสไตล์ภาคกลางก็คือเป็นสไตล์ออกน้ำเยอะๆหน่อยกินกับข้าว
อือหือ น้ำข้นมากข้นมากแล้วดูเป็นแบบเป็นเมนูไทยโบราณดั้งเดิมจริงๆนะเพราะว่าส่วนประกอบเขาใส่แบบชัดเจนปัจจุบันแล้วแบบหาน้อยมากที่จะใส่มาพบเลยเนี่ยกวานการพลูมาเป็นก้านประมาณนี้นอกจากมัสมั่นก็มีนี้
ข้าวมันกุ้งของเราเนี่ยเป็นข้าวมันกุ้งที่ผมกล้ายืนยันว่าอร่อยที่สุดร้านหนึ่งเพราะว่าเราใช้กุ้งค่อนข้างจะเยอะเต็มๆการผสมในนั้นสัดส่วนหรือความมีน้ำความกรอบหรือตัวแป้งที่ทำได้กรอบบาง
มากครับ เมนูง่ายๆที่นี่ก็มี
คือเมนูวุ้นเส้นดอกขจรผัดไข่จุดเด่นของเมนูนี้คือดูเหมือนง่ายแต่ว่าต้องใช้ฝีมือในการผัดที่ต้องผัดให้ได้ไฟแรงแล้วก็ได้กลิ่นกระทะกลิ่นไหม้นิดนึงติดวุ้นเส้น
ดอกขจร
ซึ่งที่ร้านเราทำได้ดีครับ
ครับแล้วก็ปิดท้ายนี้
อันนี้เนี่ยก็คือเราประยุกต์ขึ้นมาหน่อยคล้ายๆหมูมะนาวเราเลยเลือกเนื้อสไลด์เป็น
ครับ
ribeye slice ครับความอร่อยของมันก็คือการที่ชื่อเมนูคือเนื้อสะดุ้งเนื้อต้องไม่สุกมากลวกนิดเดียวแล้วก็เอาขึ้นเลย
มากินได้ทั้งมื้อกลางวันแล้วก็มื้อเย็นใช่ไหมกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ครับผม ช่วงจันทร์ถึงศุกร์กลางวันจะเปิด 11 โมงครึ่งถึงบ่าย 2เปิดอีกทีตอนเย็นก็คือ 5 โมงครึ่งถึง 4 ทุ่มแต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์เราเปิดทั้งวันเลยครับ
เส้นทางการมาละ
เข้ามาทางซอยสุขุมวิท39ตรงมาสุดเจอ3แยกเขาบังคับเลี้ยวซ้ายเราเลี้ยวซ้ายเลยพอเลี้ยวซ้ายเสร็จให้ขวาแรกไปเรื่อยๆตามทางจนเจอสี่แยกอีกทีตรงเข้ามาในซอยที่ซอยพบมิตรร้านอยู่ซ้ายมือ
รวมถึงมีโซเชียลมีเดียด้วยเปล่า
มีFacebook กับ IG นะครับก็คือคราม BKK ครับ
แทนคำขอบคุณครับเรามีน้ำตาล KBS ครับเป็น gift set มอบไว้ปรุงแต่งอาหารเมนูต่างๆนะครับอาหารร้อนก็ได้นะครับเครื่องดื่มเย็นๆยังได้เลยนะครับร้อนเย็นคาวหวานได้หมดดีต่อสุขภาพด้วยขอบพระคุณมากครับน้องแจนครับ
ครับ ขอบคุณครับ
จากมัสมั่นแบบดั้งเดิมครับคราวนี้ก็พามาแถวพหลโยธิน 20 ครับร้านนี้เก๋ไก๋ไม่ธรรมดาแต่งร้านก็เก๋ครับเมนูก็ไม่ธรรมดาด้วยมัสมั่นของเขากลายเป็นอาหารอิตาเลียนได้ด้วยถ้าลาซานญ่าผสมกับมัสมั่นจะเป็นอย่างไรที่นี่คือ The Third Pig ครับ และคนที่จะแนะนำหมูตัวที่ 3 ให้เรารู้จักแบบเจาะลึกนะครับเป็นหนึ่งในเจ้าของร้านนี่คือคุณมาร์ชนั่นเองครับผมนะครับทำไมต้องเป็น The Third Pig อ่ะ
เพราะว่า หุ้นส่วนนะครับหลายๆคนนะฮะเกิดปีหมูด้วยแล้วก็ตั้งต้นมาเราตั้งใจจะทำร้านให้เป็นอิฐต่างๆนะครับแล้วเราก็เลยมองเห็นว่าหมูตัวที่3เนี่ยเป็นบ้านอิฐ
จากนิทานหมู3ตัวใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ความหมายก็ดีก็คือหมายความว่าแข็งแรงแล้วก็เป็นหมูที่มองการไกลที่สุดสามารถป้องกันหมาป่าได้นะฮะ
แล้ววางคอนเซ็ปต์ร้านเป็นยังไงนอกจากตกแต่งจะต้องเป็นอิฐแล้ว
คอนเซปต์ร้านก็คือเราพยายามจะทำให้ทุกอย่าง cozy นะฮะเหมือนอยู่บ้านเข้ามาแล้วก็เราก็เอา element ของหมูตัวที่ 1 กับหมูที่ 2 มาด้วยก็คือฟางกับไม้ถ้าจะสังเกตเห็นรอบๆร้านนี่ก็จะมีพวกดอกไม้แห้งนี่ก็จะเปรียบเสมือนฟางนะฮะแล้วก็จุดเด่นของเราก็จะมีตรงบาร์เนี่ยก็จะเป็นทำจากไม้ทั้งหมดเพราะว่าต้องการทำให้รู้สึกเหมือนเข้ามาแล้วก็อยู่ที่บ้านแล้วก็มีความอบอุ่นสบายๆอะไรเงี้ยครับ
ครับผมและอาหารนะวางคอนเซปต์ไว้เป็นยังไงเพราะดูจากเมนูแล้วมัน mix and match มัน fusion มันโอ้โห
ใช่ครับก็คือเราพยายามทำอาหารให้มีความพิเศษนอกจากพิเศษแล้วต้องอร่อยด้วยแน่นอนนะฮะเราก็เลยพยายามจะหาจุดเด่นก็คือคนไทยก็ต้องอาหารไทยแต่ว่าเราทำยังไงให้อาหารไทยเนี่ยเข้ามาอยู่รวมกับอาหารฝรั่งให้มันเป็น fusion ได้
ครับผมนะครับเมนูเชื่อมโลกครับที่วันนี้มาเจอคุณมาร์ชนะครับก็คืออันนี้เลย
มัสมั่นลาซานญ่าครับเราจะคงความเป็นมัสมั่นอยู่ก็จะมีเครื่องมัสมั่นต่างๆอยู่นะครับเป็นหมูแล้วก็มีเนื้อด้วยเราก็จะใส่ ความเป็นลาซานญ่าเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นซอสของมันใส่ซอสมะเขือเทศเข้าไปหน่อย แล้วก็มีแผ่นแป้งเป็น layer พร้อมกับชีสข้างหน้าเยอะๆนะฮะก็มันเป็นการผสมผสานที่กลมกลืน
นอกจากลาซานญ่าแล้ว อันนี้ Angel Hair
ถูกต้องครับ ก็ไม่ใช่เป็น Angel Hair ปกติอีกนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นAngel Hair มีพริกแห้ง แล้วก็กระเทียมที่สำคัญก็คือเป็นไส้กรอกอีสาน ซึ่งทางร้านเนี่ยนำไส้กรอกอีสานตรงนี้เป็น homemade เอามาจากอุดรเลยสั่งมา เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะได้ความกลมกล่อมที่เป็น พาสต้าผัดแห้งมีชีส แล้วก็จะได้ความเปรี้ยวนิดนึงของไส้กรอกอีสานมาตัดก็จะทำให้ไม่เลี่ยน
แล้วก็ยังมีเมนูอื่นๆอีกอะไรครับแนะนำว่าถ้ามาที่นี่แล้วควรรับประทาน
ครับถ้ามาที่นี่นะครับก็ผมก็จะขอแนะนำเป็น
ผมชอบสลัดอันนึงอะสลัดที่แบบเอาเขียวหวานกับอะไรมารวมกันอ่ะ
ใช่ฮะเป็นซีซ่าสลัดอันนั้นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราพยายามที่จะเอาmix and match นะฮะมาพยายาม fusion ไปแล้วก็จะเอาซอสแกงเขียวหวานเข้ามาใส่ในซีซ่าสลัดก็จะได้ความเผ็ดนิดๆแล้วก็ความเค็มแล้วก็รสชาติของแกงเขียวหวานเป็นกลิ่นนะฮะแต่ว่าคงไม่ได้เป็นเยอะขนาดนั้น
อือหือ อ่าฮะ
ก็เข้ามาช่วยทำให้แปลกใหม่
อ่าฮะ
หลังจากนั้นก็จะมีเป็นบาร์บีคิว pork ริกตูดของ The Third Pig เองนะฮะด้วยกรรมวิธีของมันเองก็พิเศษแล้วก็คือเราก็มีการหมักหมูบาร์บีคิวข้ามคืนแล้วก็มาอบอีก
อือหือ
3 ชั่วโมงนะฮะมันก็จะมีความยุ่ยความเปื่อยแล้วก็ความนุ่มของมันด้วยซอสพิเศษถูก
อือหือ กำลังดีแต่ว่าอาหารยังมีอีกอย่างหนึ่ง
ใช่ครับ เป็นพะโล้คาโบนาร่าเป็นคาโบนาร่าที่ไม่ธรรมดา เราจะใส่เป็นพวกน้ำพะโล้แล้วก็เป็นหมูพะโล้เข้าไปให้มีกลิ่นนิดนึง เป็นความเปื่อยของหมูพะโล้กินพร้อมกับซอสครีมคาโบนาร่าเนี่ยก็จะทำให้มีรสชาติไปอีกแบบหนึ่ง
ครับผมนะครับใครชอบกินอาหารทั้งอิตาเลียนครับหรือว่าชอบอาหารไทยแต่รู้สึกว่าแบบถ้าเป็นเมนูเดิมๆมันซ้ำซากจำเจลองมาที่นี่ครับมีทางเลือกให้อีกเยอะมากนะครับนี่เป็นเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น ถ้ามาได้กี่โมงถึงกี่โมงเปิดกี่วัน
ร้านเปิด 5 โมงครึ่งถึงเที่ยงคืนนะครับ
อือหือ
เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ปิดวันอาทิตย์ 1 วัน ตั้งอยู่หน้าซอยพหลโยธิน 20 หรือว่าข้างๆ TMB สำนักงานใหญ่ได้เลย
อาคารใหญ่เราพูดง่ายๆตรงข้ามจตุจักรครับผมนะครับหรือว่าเข้าไปดูในโซเชียลมีเดียมาของที่ร้าน
ใช่ครับ ครับ ก็จะมี The Third Pig BKK นะครับ Facebook แล้วก็จะมีเว็บไซต์ของเราก็คือ thethirdpigbkk.com ครับ
ไปดูรายละเอียดได้นะครับแล้วก็รวมถึงเราเช็คอินไว้ให้แล้วเรียบร้อยใน
ได้ครับ
Facebook Fanpage ของ Cafe on Earth ครับผมนะครับ ฝากปิดท้ายอะไรกับชาว Cafe on Earth ครับว่าถ้าอยากจะลองหรือว่าแบบสัมผัสหมูตัวที่ 3 ให้มาที่นี่
ก็อย่างที่บอกนะฮะนอกจากอาหารอร่อยแล้วก็เครื่องดื่มดีแล้วบรรยากาศในร้านเนี่ยก็ยังดีอีกนะครับ เราก็จะมี วงดนตรีทุกวันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ให้ฟังด้วยนะครับ ถ้าใครอยากได้บรรยากาศชิลๆเป็นกันเองก็เรียนเชิญได้ที่ร้าน The Third Pig ครับผม
วันนี้แทนคำขอบคุณครับ เปิดบ้านอิฐนะครับ ให้เรามาเจอหมูตัวที่ 3 ครับ ซึ่งมี vision ที่ดีแล้วก็บ้านมั่นคงแข็งแรง และที่สำคัญอาหารเขาเด็ดมากจริงๆนะครับผลิตภัณฑ์ล้างจานสูตรอนามัยครับ ไว้ช่วยดูแลความสะอาดภาชนะต่างๆที่ The Third Pig นะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ช่วงเวลาดีๆกับเทศกาลไหว้พระจันทร์กำลังจะมาถึงอีกแล้วนะครับเป็นเทศกาลสำคัญของชาวจีนและก็ชาวไทยเชื้อสายจีนขาดไม่ได้สำหรับเทศกาลนี้คือขนมไหว้พระจันทร์ครับใกล้ถึงช่วงเทศกาลก็จะมีขนมไหว้พระจันทร์หลากหลายไส้หลากหลายรสชาติหลากหลายแพคเกจิ้งออกมานำเสนอกันวันนี้ Cafe on Earth ครับเลยมีขนมไหว้พระจันทร์นะครับมาฝากชาว Cafe on Earth โดยเรามีขนมไหว้พระจันทร์ครับจากห้องอาหารหลิวโรงแรมคอนราดกรุงเทพซึ่งเป็นขนมไหว้พระจันทร์ที่คัดสรรวัตถุดิบนำเข้าชั้นเยี่ยมคุณภาพสูงและก็ปรุงอย่างพิถีพิถันซึ่งมีมาแจกในแบบ Signature Box นั่นคือมีทั้งหมด 4 ชิ้นแบบไส้ครีมคัสตาร์ดและก็ไส้ทุเรียน 2 รางวัลและเซ็ตขนมไหว้พระจันทร์ครับจากร้านกอกใจเจ๋าเหล่าถนนเจริญรัตน์เป็นขนมไหว้พระจันทร์รสชาติดั้งเดิมของภัตตาคารจีนกวางตุ้งโดยบรรจุอยู่ในถุงบรรจุภัณฑ์พิเศษที่ช่วยถนอมอาหารและไม่ใช้สารกันบูดทุกชิ้นคัดสรรวัตถุดิบอย่างดีมาทำแบบสดใหม่และคงความหอมรสชาติแบบดั้งเดิมบรรจุอยู่ในกล่องขนมไหว้พระจันทร์สวยๆครับมีทั้งหมดอีก 4 รางวัลวิธีการร่วมสนุกง่ายๆเลยครับชาว Cafe on Earth ไปแสดงความคิดเห็นนะครับในแฟนเพจ Cafe on Earth ว่าคุณชอบขนมไหว้พระจันทร์รสชาติไหนมากที่สุดและเราจะค้นหาผู้โชคดีทั้งหมด 6 รางวัลด้วยกันครับ กิจกรรมการร่วมสนุกกับตอนมัสมั่นนะครับของรางวัลก็คือเซตอาหารพร้อมทานครับที่ส่งถึงที่จาก Salmon Box มูลค่า 1,000 บาทนะครับด้วยการออกไอเดียครับว่าชาว Cafe on Earth ชอบทานมัสมั่นไก่หรือว่ามัสมั่นเนื้อมากกว่ากันตัดสินใจได้แล้วเข้าไปใส่คำตอบไว้ที่ Facebook Fanpage Cafe on Earth นะครับ ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีกับกิจกรรมจากรายการ Cafe on Earth ในตอนสังขยาครับโดยคุณผู้ชมนะครับสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีอีกหนึ่งครั้งได้ที่ Cafe on Earth Fanpage ครับ และนั่นเป็นเรื่องราวของแกงมัสมั่นนะครับที่พามาเชื่อมโลกกันในสัปดาห์นี้นะครับเรามีเกมการร่วมสนุกกันด้วยอย่าลืมไปหาคำตอบนะครับหรือว่าตัดสินใจกับเมนูนั้นๆแล้วก็ไปร่วมสนุกได้ที่ Facebook Fanpage กับ Cafe on Earth นะครับรวมถึง IG Instagram ครับแล้วก็ Email Address ด้วยกลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าถ้าสมมุติว่าไม่ค่อยแน่ใจครับว่าแต่ละร้านอยู่ตรงไหนอย่างไรไปดูย้อนหลังได้นะครับ AmazingGroupTVThailand.com วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ
Welcome to the Cafe on Earth.